เฮาก็สิเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่ามันสุกหรือยังเนาะ
ว้าว สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ
สุกแล้วพี่น้องเอ้ย สุกแล้ว
สุกเรียบร้อยตอนนี้เนาะ
แม่นเอ้ย
เอาก็จะออก กะสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ตอนนี้เขาก็สิลวดน้ำมันหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
แม่กินเองเราบ่ต้องเสียหลายเนาะ
แม่นหน่อยหนึ่ง
แม่น
นี่เขาก็สิแกะออกเลยพี่น้อง
เด้นี่เฮาออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ได้ไหม โอ้ยโอ้ย ก็จะเป็นก้อนไข่ก้อนมันพี่น้องเอ้ย
แม่น
รอให้เย็นๆก่อนกินเด้อเนยเด้อ
อันนี้เพิ่นก็อยาก
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็ข้าไปเห็ดเนาะ
แม่น
อันเนยน่ะหิวแล้วอันเนยน่ะ แต่รอให้เย็นซะก่อนจะน่าจะลวกปากเลย
เอาก้อนอีหล่าผมไปหลินน้ำผมไป
อันนั้นไม่อันบอก
อืม
เอา
รอให้เย็นจังกินเลย
แม่นเฮาเฮ็ดก็สิได้ลุหวดน้ำอีกแล้วก็นึ่งต่ออีกพี่น้องเอ้ย
สีสันพี่น้อง
เป็นอะไรสีสัน
โอเคอยู่
อ่ะ
เป็นจังไดพี่น้อง
ป้า โอเคเลย
อีกหม้อต่อไปพี่น้องเอ้ยนี่เขายังหนึ่งบ่เบิด น้องตอนนี้เขาก็มาสู่แม่น้องอาเนยกินพี่น้องเอ้ย
แม่ปุ้งห่างท้องเลย สบายดีพี่น้อง
แม่เข้าไปกินแม่ซีมมึงด้วยแม่ ปลา
เนาะ กินกินนะ ที่มาถูกมาเป็นกับมือจับแล้วนะจับเอาอันแผนมันจับเอา
นี่นี่อ่ะ กินแบบนี้
กินแบบไหน
จิ้มเอานี่ นี่จิ้มเอานี่ใส่หน่อยๆนะเอาเอาเอากินมึงลูก
สบายดีพี่น้อง
มันจะย่อยได้นะ สบายดีพี่น้อง
จับแล้วมันเป็นอะไรจับ
มันสิหยอย
เป็นอะไร
เพิ่นไม่เสาะเพิ่นเว้าแล้วผู้เฒ่าบ่เคยกินพี่น้องเอ้ย มันก็สิรสชาติมันก็สิแบบนี้ บ่อยากกินกับน้ำจิ้มก็ได้ได้ไหม
พาเต้จังเล่าคอยนะ บ้านนอกกับบ้านนอกแต่เราอะ
แซ่บๆพี่น้อง
เฮาได้ยินมาแซ่บๆพี่น้องเบิ่งไปก่อน
มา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 
มาคิวมา นั่นน่ะกำลังคำไปคนเห็น
เฮ็ดครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
สร้างเห็ด
เอามาลูกมา มามาลูกมา
รสชาติก็ยังสิบ่เข้าที่พี่น้องเพราะว่าเขาก็บ่ฮู้ว่าซำใดซำใด
ผู้มากกระแซบอะไรกระบตี
แม่นกินเลย
คือกันก็ห้อยแข้งอะไรคอยเขาบอกกินเขาบ่อยาก เขาสื่อห้อยแข้งข้างๆมา กันกินเนี่ยนะกุ้ง
เดี๋ยวกินละ
ตัวหนึ่งสองตัวแล้วก็เศร้า
คิวนั่งลงมา
ตอนนั้น
เนาะ
แต่ว่าพันตีแต่ว่าบ้านนอกกับบ้านนอกแต่แท้
เป็นอะไรคุณแม่
เอาอีหยังเฮ็ดนี่แป้งบ่
บ่ได้เอาแป้งให้เอาแป้งใส่ก็ได้แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่
โอ้
แต่หมู
โอ้
ยังกินไปหัวเรียกอีกแล้ว
ให้อันนั้นมันทำกินแน่นะ ไป
ให้จับนำ เงินจับ
จะเป็นพ่อเบิดกระดูก แล้วใช้อันสอบหนึ่งนะสอบใหญ่เท่าใดกันมือว่างได้จังจะเฮ็ด
เอามาให้แม่ข้าวสอบให้พี่ซื้อผ่าน
โอ้ไปอยากให้แม่อยากจื้อแป้งกล่องกับพี่น้อง
ว่าบ่มีเวีย
อยู่ในเฮือน
โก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 ขอโทษขออภัยพี่น้อง
ก็ได้ห้องไว้แล้วบ่เคยประเทือแลน
เข้ามาเข้ามาเข้ามาซะนี่
ตั้งแต่ตั้งสิดีแต่ตั้งแต่อิ่มละลายเติบเลย
โอ้ข่อยได้ว่าซื้อ
เข้ามาเข้ามา
ถ้าดีกับดีดนะข่อย
ก็จะได้อยู่
เอาอีก
อิ่มก็ยังหึงก็บ่ได้ยังอิ่มแล้วบ่กงหนึ่งก็ไปนอน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็ลุกมาอีกใหม่ข้างหลังเฮิงเลยมันซ้ำกับกระเด้กระเด้แหละ ขีดนี่แหละแห่งจะเอาหนักอีก
โอ้ยข่อยนี่อิ่วเอาดีกว่าข่อยได้ให้ข่อยดีนะข่อยอยากอิ่วเอาดีกว่า
แม่ดีเลย
มันน่าแตก
ข้าวหมอเห็ดก็จะเกิดในใด
เออนะเห็ดนะมันมี
ตายปลาไปก็คือเขาเสียไปจุดไฟถึงเบิด
ข่อยน่ะคือข่อยสิจูดไผ่แล้วข่อยนะสองกระสอบนะมีคนกินเบิดครึ่งหนึ่งเลย
ไม่อยากขายบ่
โอ้ยตัวเขาคือว่าอันนั้นยังอยู่บ่ได้ดิ หายังอยู่คืนหนึ่งคือสองเลย
โดนลิ้นโอ้โหมันเพิ่งคิดคืน
แม่เนี่ยมันบ่ต่ำเข้าชาปลาปีอะไรต่ำรู้แต่แม่เกิดมา
อ่ะ
สวัสดีปะลุงเนี่ยลูกหลาลืมได้ไหมหลาลืมได้แม่ไหมเอ้าสบายดีปะลุงนะสวัสดีปะลุงบ่ได้เลยอยากยืนแล้วเหมือนกันนะ
โอ้โห
บ่ได้แล้ว
ลืมไปแล้วตัวเองเป๊ะนะ โอ้โหเป็นลง
สวัสดีปะลุง
หากเห็นสามยังสองบ่ทันเห็น
ข้าวใช่ไหม
ข้าว หากเห็นสิ
เอามาลูก
อ๋อสาม
เออเดี๋ยวเห็นลูกแล้วบ่
เออยังเจ้าเออตู่
เฮาจักยามใดบ่มีผู้เอาเฮา
อันยังก็ยายวันนั้นนะก็จะมาบอกข่าวนะก็ จะมาบอกข่าวนะก็
ข่าวหยัง
เขาจะเอาผัวมา
จักแล้ว ขอยบ่จักเอ้ย
เอาไผว่าไผจะเอาผัวในบ้านหั่น
แม่เนยบ่
ไผจะเอาผัวน่ะเอ้ย
ลูกหลานในบ้านเลยนางน้อย
บ่
เดี๋ยวนี้สิมีข่าวดีหลาย ว่าเขาสิมาขอสามี ได้ยินเว้าอยู่
ฮะ พี่น้อง เขามาบอกเจ้านะแม่ อยากสนี่ฮู้อยู่บ่นี่
ฟังเบิ่ง
บ่ฮู้ อ่ะ สนี่บ่ฮู้
เขากำลังมาเว้าอันนี้ เดี๋ยวนี้สิมีข่าวดีแล้วพี่น้อง เขาสิมาขอสามี
เอา สนี่ป่าสิได้ลงจากคานอยู่บ่หรือแนวใด
เสียงอาหัวควัน
เขาเว้า
ยังอยู่แมวข่อยยังบ่มีพอโรงพยาบาล
เฮานี่เด้ กำลังขึ้นคานอยู่
เด้ ได้ยินอยู่เรื่องนี้
ได้ยินแต่จักยามใด
ได้ยินแต่
แม่นอยู่แล้วว่ามีผู้บ่าวมาจักยามใด
ไม่ใช่เจ้แล้วไปปล่อยข่าวแล้วล่ะ
ผมหงอกแล้ว
ออกแล้ว
จักยามใดแล้ว
มันก็แนวปากมันแล้วข้างโคกเออ
ตอนแล้วลูกนั่ง
เจ้านั่นบอกว่าตรงๆ เจ้าอยากให้ลูกจะเอาแล้ว
แล้วแต่ใจเขา ข่อยบ่คุ้มข่อยบ่ให้
เพราะมีแม่บางคนว่าอยากให้ลูกเอาแล้ว บางคนว่ายังบ่อยากให้เอา
แม่น
สิอยู่ไปยังเฮาไปมื้อสิตายเขาคือเขาจะเอาเนาะ เฮาบ่ฮู้มื้อตายแล้วทางเนี่ย
แม่นนะ
ตายไปยังเฮาก็เห็นเขา
สมมุติว่าเดือนนี้ยังกินแห้งเดือนหน้าบ่ได้
อะไรอ่ะ
แม่น
ความตายนี่เตรียมติดตามตลอดเวลา
กินให้เบิด กินให้เบิด
ตลอดนาที
ป้าพี่น้องเอ๋ย เต็มจานยังเหลือส่ำนี้
แค่ข่อยสิให้อีปอย อีปอยเอาบอก แม่ขอยกล้าปลาเขา อีแม่ยังบอกเอาบอกไป
คิวเอ้ย อาคิว
เอาไว้ผัวคือหมักยาคือแบบสบายว่ะ
เขาก็ไปนำกันเนาะ เขาก็ยังไข้อยู่นะ เขาหาแพงกันเบิดทุกคนผัวเมียเขา
ถ้าบอยได้ไปเฮ็ดงานนำกันนะ เออ
ค่อย
กินเสือคือว่านะ
ถ้าขึ้นมาว่าโควิดเขากับเอ็กซ์ค่ะ เดือน 3 เขาสิขึ้นกับป้า ไปขึ้นมายังอีปอย
ไปบีบน้ำมากินให้ร้อน
มันคือขึ้นมายัง สิขึ้นมาแต่งงานนั่นแหละ โอ้ย มันบ่พอขึ้นก็บ่ขึ้นลูกเอ้ย มันไปมันมายาก ค่ารถค่าลาง แพง หาไปแล้วเงินนั่น เรื่องที่ จะพี่ก็คือแล้วข้อยก็บอกนั่นนี่นะบอกหลาน
เออ แบบว่าเพิ่นบ่ทันได้แต่งแม่นบ่ เพิ่นก็เลยอยากมาแต่งงาน
เขาอยากเชื่อพระเจ้านาถนะ
โอ้ย มันได้เงินได้คำจังเต็ง
ก็ได้เงินมาลงเพจ
บ่ได้ มันก็ได้บ่หลายเนาะ มาแต่งงาน แต่งงานมันก็เบิดแล้วเด้
แม่น อิหยังกะแพงคือกูมื้อ
เพราะว่าโรคโควิดแต่เพิ่นสิมา
เอาละ มาเพิ่นยากไปอีก บัดนี้ว่ามันสิไปง่าย มาก็มาเพื่อกักตนกักโตอีก
แม่น
มันบอกนั่นบ่ป้า มันบ่เป็นหยังบ่ป้า ผีก็อยู่ในกูนี่ว่านี่ ผี
อยู่ในปากเฮานี่
ในปากเฮานี่แล้ว บ่ดีก็อยู่นำเฮานี่แล้ว ดีก็อยู่นำเฮานี่แหละ
เอาหาให้มันได้ซะก่อนลูกเอ้ย 2 ปี 3 ปีไปเบิ่งกะยามันว่ะ กูบ่ได้เร่งดอกเรื่องกินนี่ว่ะ กูสิอยากเขาปานใดตัวเองว่ะ เขาได้ซื้อได้เงินได้คำได้เฮือนได้ซาน แต่ว่ามันก็พิษก็คือว่า
หลานเพิ่นไปไทยพี่น้อง ไปหาเงินหาคำ ยังบ่ได้แต่ง แล้วย่านผิดฮีตผิดคอง ป้าแล้ว โอ้ย บ่ฟ้าวมา ให้ได้เงินได้คำซะก่อน ยังความดีความชอบความงามก็อยู่ในปากเฮาแหละเนาะ
แม่น
คือแม่ใหญ่จื้นได้อยากให้ลูกเอาอยู่บ่แม่จื้น
แล้วแต่ใจ บ่ได้ห้ามไผ
บ่ได้ห้ามแล้วก็ไป
คันแม่ยายจื้นนี่เนอะ
ว่ามันก็แม่ยาย
ถูกผู้เดียวน่ะพอแล้วแม่ยายจื้นนี่
น่ะ
บ่อยากถูกหลาย
แม่นจะได้เฮาเห็นหลายคู่กับเนาะ แต่เอาก็ดีอย่างหนึ่ง บ่เอาก็ดีอย่างหนึ่งหั้นแหละ
ดีอย่างหนึ่ง บ่เอาก็ดีอย่างหนึ่ง
ว่ากินหลายทีเดียว
ดีทั้งสองอย่างไป
เนี่ยยังเอาแล้วก็ป้า เอาได้ลูกแล้วผู้หนึ่งแล้วก็พ่อเนาะ เอามาเลี้ยงเต็งแล้วก็ยา
พูด
มันได้แล้วก็บ่อยากปาแล้ว
คันเอาก็อยากเป็นครอบเป็นครัวเลยเนาะ
เอากับมันก็แล้วแต่ชีวิตคู่ไผมัน
แล้วแต่โชคชะตา
บางคู่ก็หาเงิน
นี่นะ เอาละกะปาน่ะ ในลูกผู้หนึ่งละปาน่ะ ปา
เออ ทำกับสิป้าแหละดิ
เออ สิป้าแหละพี่น้องเอ้ย
ปาสตี
แล้วแต่คู่ไผมันดอก
ป้าเอาพ่อใหม่หายคิวเบาคิว
เออ เอาพ่อใหม่ เย้
ถูกหลายบาท
ลูกผู้เดียว
เย้ คิว
เย้ แต่ลูกมึงบอกแต่ลูกกู
แม่นน่ะแล้ว บางคนเขาก็บ่ได้อะไร โอ้ย โดย โดย โอ้ หมานี่กับพี่น้องเอ้ย
ไปเอิ้นใส่มัน
เอิ้นใส่มัน มันแห่งว่าจุกใส่
หมายายหนูได้ประกัดไก่กว่าหั่น มื้อน่ะก็ตายผู้อ่างลางได้น่ะ ก็คือแม่มาซุ่มนี่
บ่กัดไล่เห่าซื่อๆ อันนี้นะ
อีนิ้งเห็น อีหอมเห็น ก็ไปซั่นก็สิได้ผู้นั้นอยู่หั่น ตกลงน้ำก็ลงน้ำได้เดียวนี่ น้องในเฮือนนี่
ไก่มานะ
ว่าหมาตัวเองอีแม่งดูหมาเจ้าอะไรกัดไก่พุ่นน่ะ ไก่ต้นน้ำก็ต้นน้ำต้นน้ำ จนครบตายก็ซื่อๆ แต่มันบ่ทัน
เอาแหละพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ สบายดี
มา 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 น้ำเบิ่งว่ะ
ตัวพี่น้องเต็มจานพี่น้อง เหลือส่ำนี้ น้ำจิ้มก็เฮ็ดเอาเองพี่น้องเอ้ย สบายดีจ้า